พิทินพาร์ทเลาส์8โอ้โหเยอะเชียะกอหญ้ากอไม้เนี่ย โอ้โห อ้าไม่ ผมไม่อยากเสีย potion แล้วเจอตัวอะไรนะครับนะไม่ออยเลตก็ อ้าวเจอหมา ซะงั้น เดี๋ยวหลังๆมันก็จะมีแบบบินไปนู่นบินไปนี่แบบฉลิวเลยอะ แต่นั่นน่าจะนานหน่อย โอเคไปต่อ โอ้ เหมือนวิ่งไวก็ถือโอเคนะเนี่ย อะไรเอ่ย แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยในโปเกบอล ว่าไม่มีทางขึ้นตรงนี้งั้นก็ข้าม อันนี้อะไรอ่ะ Danger do not enter ห้ามเข้าเหรอ เจ้าหยุดฆ่าไม่ได้หรอกฮัจจะปะ ไม่มีคัด โอ้เจอเมืองละ ขอหาโปเกมอนเซ็นเตอร์หน่อยมีไหมเนี่ย เอาสวัสดีเจ๊รักษาโปเกมอนให้เราหน่อย yes จะได้ให้ภัยเลือดเต็มมาดิ โอเค ทำไมตัวมันจิ๋วอย่างเงี้ย ข้างบนก็ shop เหมือนเดิม ข้างบนของโปเกมอนเซ็นเตอร์คือ shop ก็เนี่ยมีของพวกเนี้ย Escape Rope มันที่จริงใช้ dig ใช้ท่า dig ขุดเลยก็ได้อะ Awakening ไม่มีอะไรมาExit เลย ลาบก้อยลูก ไม่มีอะไรน่าสนใจซื้อ ไม่ค่อยอยากเปลืองเงินอะ เอ้าหาย ไปตรงนั้นอย่าเพิ่งเข้าเลย อันตรายไม่ใช่อันตราย คือขี้เกียจโซ่ Medicinal Herb โซควายเอ็ด แม่หลุยมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวรอทำ quest อะไรเสร็จเดี๋ยวไปไฟ Vendor Museum เออไซน์ โอ้โห คนละโลกเลย เขาให้มา Verdure ให้ทำอะไรอะเดี๋ยวเราก็ไม่เห็นใครอะไรที่ไหนเลยเนี่ย อ๋อที่นี่คือยิม Grass Type และ Poison Topiary Bard among other thing หรือเราต้องมาที่นี่ก่อนเพื่อ เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย อย่าบอก เฮ้ย มันเท่จัง โอ้โห ดูทางลง งั้นงวดนี้ธาตุไฟมีประโยชน์ละ โอ้ย ทางกันนะ นี่ทำไมมีสลาม โอ้โห มันทางมันลึกเนี่ย แล้วจะแหก แล้วมันบัง เอ๋อโอ อ้าว นบ no ถ้ายิมนี้เป็นยิมของพวกธาตุ พืช กับ Grass Type กับ Poison ก็ Poison เหรอ Poison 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 งั้นเราเอาเอเลลินสู้ไม่ได้ละ เพราะ Poison มันมี Effective มากต่อพืช ต่อ Grass โอ้โห ตัวอย่างงี้นี่ วาย โอ้ ก็แย่ เรามาสู้กับอะไรเนี่ย Poison ถ้าตัวเคาน์เตอร์คือ Metal Type Iron หรือ Metal เนี่ยเราจำบ่ได้ ไหน Burn Burn Baby Burn Burn ไหม โหเวล16งี้ อ้าว Effective อยู่ ฮัทโอ้โห เพิ่ม def อีก อ๋อไม่เป็นไร Special Attack เนี่ย ส่วน ถ้าจะใช้กันจริงต้องก็บอกละเคยบอกนี่หว่า ลืม พวก Amnesia หรือไม่ก็พวกที่มันเพิ่ม Special Def ทั้งหลายอ่ะ อันนั้นถ้ากันได้ดี งั้นก็ Ember เจาะไปเลยแหละ เอาให้มันมอดไหม้เป็นถ่านหินไปเลย โอ้อีกทีหนึ่งก็ตายละ โอ้โห นี่เวล16อันเนี้ย easy เหลือเกิน Harden อีกดิ เอาเฮ้ย มันไม่ Harden แล้ว เอ้ย ท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเราขยับ โอ้ speed ล่วงอีก โอ้ใช่ นี่มันจุดอ่อนมันคือธาตุ Ground นี่ โซโคตรสวย จบเลย ประมาทไป แล้วทำไมเราขยับด้วยล่ะเนี่ย ว้าย ตายเลย โอ้อีกนิดเดียวเวลมันก็จะ up แล้วเชีย เราเอาเอเลลินไปสู้ก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห เอเลลินไม่ได้ไม่ได้ ก็ต้องลูปัสอะ โอ้นั้น นี้กลาวจะสู้มันยังไงล่ะเนี่ย เพราะมันก็น่าจะกลาวด้วย แย่ที่สุด รันก็ไม่ได้ด้วยของแบบเนี้ย ขุดไป ขุด อ้าว ฝั่งเราได้ก่อน งั้นเราก็ต้องดิกไปเรื่อยๆให้ evasive มันพุ่งแบบทะยานฟ้าเลยอะ อ๋อ เดี๋ยวเอาไพเดี๋ยวสงสัยต้อง ไปฟาร์มแล้วล่ะ ฟาร์มเยอะด้วย เพราะไพเลสต้องเป็นจุดแข็งใน ยิมเนี้ย ลดเยอะไหม อ๋อหมดด้วย อ้าว effective ถามจริงเหรอธาตุอะไรมัน อ๋อ โอ้อีก2 4 6ซอนย่า ซอนย่า ซอนย่า ก็นกอะดิ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้ง เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า ใช้ได้ไหม โอ้มันเล่นก่อนก็อยู่แล้วล่ะไอตัวแบบเนี้ย อ้าวว้าว จะได้ดูรู้เลย normal หรือ fly ถ้า fly ก็ดิกเราไม่ทำ damage ขอไว้เพิ่ม EVC ไปแหละ เป็นไงบ้าง เห็นไหม มัน fly ซิเคียกันเลยครับ อ๋อไม่เป็นไร เราไม่ใช่ธาตุพืช ถ้าธาตุพืชเนี่ยซวยจริงๆ โอ้ยโดนจิก แล้วเสือกโดนด้วย โอ้โห นี่ขนาด evasive ขั้น2ก็ยังจะโดน วาย เยอะอยู่นะ อันนี้แค่ติด debuff เฉยๆ เพราะฉะนั้น ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับการโจมตี ทีนี้แหละ <laughs> ไอโคแล็กซี่ร่วงอีก เราก็ตบไปเรื่อยๆ จนกว่า มันจะโดน แค่นั้นแหละ นี่ เฟล ขอดูหน่อยลดเท่าไหร่ เดฟมันไม่น่าจะสูง เฮ้จะ Sand Attack อีกรอบดีไหมเนี่ย โดนอีก โอ้ย ถ้าก๊าซแรง โอเค รอดตายอยู่ คงมันลง Sand Attack ดีกว่า เราเริ่มไม่น่าเสี่ยงละ โอเค miss เอาง่ายๆ อ้าว เดี๋ยว เขา miss นี่ไม่แปลกนะ เรา miss นี่มันยังไงเนี่ย หมายความว่าไง Why ไม่ miss ด้วย ซวยเลย ตายแล้ว evasive ตอนนี้คือ accuracy มันลดไป1เลเวล เอเลลินไว้ตัวสุดท้ายเพราะธาตุมันธาตุเสียเปรียบสุดละ คิดดูเลเวล7สู้ไงเนี่ย โห ออยอิงเลต <laughs> สู้ไงเนี่ย ก็คงต้องใส่ Confuse ไปเรื่อยๆแล้วนะ อ้าว เฮ้ย มันก็มี Sand Attack หรือนี่ คือถ้า Sand Attack ตามเมื่อกี้เราติดนะ มันจะทำให้มันเล่นยากขึ้นกว่าเยอะเลย เรียบร้อย มึน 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 ไอคนใช้ท่าคือเรานะ แต่ทำไมเรามึนเอง นั่นคือประเด็น โอเค มัน confuse แล้ว ทีนี้แหละ มันจะเล่นยากขึ้นแล้ว มันจะมีโอกาส2อย่างคือ เจ็บ เจ็บเองกับเราตัว เราซวย เราซวย <laughs> เราซวย โห ดวงก็ดีจริงๆ Sand Attack โดนอีกแล้ว ก็ Accuracy เราจะไม่เหลือแล้วเนี่ย โดนอยู่ ปัง เลือดมันจะลดไหมเนี่ย 7 ปะทะ 15 เนี่ย โอ้ ลด ติดเดียว สแปม Confuse Ray ไปเลย ให้มา Confuse นานๆ โอ้โอ โดนอีก หมดเลย หมดหลอด ก็แย่แหละอย่างนี้เราจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้ accuracy ที่หายไปหนึ่งนี่มันไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ แต่มันยังติด confuse อยู่แฮะ แต่ทำไมเราดู confuse มันไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ กว่ามันจะ miss เราก็รู้แหละว่า มันไม่ทำประโยชน์แล้วเนี่ย แต่เราขอพึ่งคลีอะ โอ้โห ไม่ค่อย effective เลย ต้อง tackle อย่างเดียวอ่ะ มันยังจะ confuse ต่อไหมเนี่ย ถ้า confuse ต่อแล้วมันทำ damage ใส่ตัวเองนี่เรายังรอดนะ โอ้ confuse นานนะเนี่ย เพราะถ้ามันทำ damage ใส่ตัวเองเราก็จะพอชนะได้แล้วเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย โดนจิกอีกซวยเลย โหธาตุมันยิ่งเสียเปรียบอยู่ <gasps> เกือบตาย ขี้ที ขี้เหอะ ขี้ ถ้าขี้มันตายแน่ๆ โห ไม่ขี้ ถ้ามันเพิ่มเลือดตีโดนเราก็ตาย สู้ให้ตายไปเลยดีกว่าป่ะ มาดูกันดวงใครจะแข็งกว่ากัน ระหว่าง AI มันกับเรา เรียบร้อย ดวงใครตอนเนี้ย พอ Sand Attack มันไอ้นี่อยู่ โอเคเราตาย แล้วเอาตรงๆนะ ถึงฮีลไปก็ไม่รอดอยู่ดี ดูจากทรง อ้าว อะไรวะ อยู่ดีๆมาเจอคนอื่นเขาไฟเฉยเลย โอ้ เออไม่เป็นไร ถือซะว่าเอาไพเรสเรามาเก็บเวล จะเก็บเวลได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง พอรู้สึกเทรนเนอร์แถวนี้นี่โปเกมอนเวลโคตรสูงเลย ไอ้ที่ยิมเนี่ยอันตรายสุดละ ดูหน้าอย่างนี้ นั่นไง farmer 3ตัวซะด้วย ทรัมป์ วาย ตัวอะไรเนี่ย โห บ้านไหนแม่งจะไปรู้ว่าเลเวลมึงจะสูงขนาดนี้ เดี๋ยวปล่อยไว้เดี๋ยวมาฟาร์มเดี๋ยวทีนี้แหละจะฟาร์มมันยันเวล20เลยถ้าว่างนะ เดี๋ยวลองว่างแล้วฟาร์มเป็นเวล20เลยเดี๋ยวค่อยมาถล่มโอเค ปิดคลิปละพอ ลาก่อน